ดาราลูกสองอวดหุ่นบางเฉียบไร้ไขมันกวนใจ สามีไม่ทนลมหึงตีขึ้นหน้า เลขสี่แล้วแต่ดีกรีความสวยความแซ่บไม่แผ่วเลยจริงสำหรับเอ๋พรทิพย์และไม่แปลกใจเลยสักนิดที่สามี ปอณัฐวุฒิสกิดใจจะทั้งรักทั้งหลงแถมยังหวงเมียหนักมากอีกด้วย ลูกสองแล้วแต่ขาเตียงมั่นคงแข็งแรงสุดๆล่าสุดก็ทำเอาหนุ่มปอลมตีขึ้นหน้าหลังเห็นเซตภาพบิกินี่ของสีภรรยา ก็รีบโชว์ skill ตัดต่อ retouch ปกปิดความแซ่บของเมียไม่ให้ใครเห็นพร้อมแคปชั่นระบุว่า ชิงลงก่อนได้เปรียบ 5555 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปอ retouch man เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอาเอโลว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมใจเย็นนะลูกพี่อย่าเพิ่งโกรธ แต่ใดๆหุ่นแม่เอ๋แซ่บเวอร์สวย lean สุดๆเลยจ้า